ประกันเครื่องยนต์นะครับ1ปีเต็ม มีบริการรถยกฟรี 24 ชั่วโมง
โห
ทั่วไทย ยกให้ไกลถึง 100 กิโล บริการตัวนี้ในประเทศไทยยังไม่มีเลย มูลค่าประมาณ 15,000 บาทเลย
พี่เบนซ์ครับพี่เบนซ์ครับลูกค้ารถเสียพี่อยู่อุบลเลยพี่
โอ้ไกลเนาะ
ชายพี่ไม่มีสาขาอีกพี่
โอ้แล้วจะซีเรียสทำไม
โอ้ซีเรียสพี่
ล่าสุดครับตอนนี้ B.O.Y BIGBIKE มีประกันเครื่องยนต์นะครับแต่ก่อนเรามี 1 เดือนไม่จำกัดกิโลนะเราค่าแรงฟรีตลอดแต่ตอนนี้อัปเกรดไม่ใช่ว่าเพิ่ม 2 เดือนนะ ปีหนึ่งไปเลยจบๆแล้วรถลูกค้าอยู่บน
1 ปีโห
ยกฟรีครับมีบริการรถยกฟรี
ใช่พี่
24 ชั่วโมง
โห
ทั่วไทยนะครับยกให้ไกลถึง 100 กิโลแล้วลูกค้าอยากให้ยกรถกลับบ้านห่าง 100 กิโลยกฟรีเลยแต่เกิน
โห
100 กิโลคิดกิโลละ25 บาทนะครับถ้าลูกค้านะครับโปรพิเศษเริ่มแต่วันนี้เป็นต้นไปนะถ้าลูกค้าไม่ขอส่วนลดอะไรเพิ่มเราเพิ่มเติมบริการตัวนี้ไปให้เลยนะครับมูลค่าประมาณ 15,000 บาทเลย
โห
ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มแถมให้ไปเลยนะครับและยังไม่พอยกรถของท่านนะครับไปอู่ที่ใกล้ที่สุดนะครับซ่อมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่อย่างเดียวนะครับ
โคตรเยอะ ฟรีทุกอย่างเลยโอ้โห
ลูกค้าเสียเดียวพูดตรงๆคือพวกแบบสมมติว่าเขาเรียกอะไรสิ้นเปลืองนะครับอย่างเช่นใช้รถไปประมาณ 7-8 เดือนแล้วต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอันนี้ลูกค้าถ่ายเองเนาะ
ครับ
ไส้กรองอากาศใช้ไปสักพักเริ่มเสื่อมสภาพเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองอันนี้ลูกค้าต้องจ่ายเองเนี่ยออกรถไปแล้วขับไปประมาณ 10,000 20,000 โลยางหมดอันนี้ลูกค้าต้องจ่ายเองแต่ระบบที่รับประกันมีอะไรบ้างพูดให้ฟัง กล่อง ECU ระบบเบรก ABS ระบบโช้ครั่ว สายคลัตช์ขาด ระบบไฟฟ้ามีปัญหาอะไรที่มันเกิดจากความบกพร่องของตัวรถนะครับไม่ใช่อะไรสิ้นเปลืองนะครับ ถ้าเบรกหมดเนี่ยอันนี้ลูกค้าจ่ายเองนะครับเพราะมันเป็นอะไรสิ้นเปลืองใช้ไม่ว่าลูกค้าจะออกรถใหม่รถมือหนึ่งเลยออกโตโยต้ามือหนึ่งเลย ถ้าเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนเองอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่อะไรที่มันเกิดจากเครื่องยนต์บกพร่องนะครับแล้วเรารับประกันหมดเลยนะครับประกันตัวนี้จะไม่รับประกันเรื่องอะไรบ้าง ขับไปรถล้ม อันนี้ไม่ได้ นะครับแต่สามารถเรียกรถสไลด์ไปช่วยได้นะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนิดหน่อยนะครับแต่อย่างน้อยก็คือมีบริการรถเขาเรียกว่ามีเบอร์โทร call center ฉุกเฉินเลยรับสาย 24 ชั่วโมงไปช่วยลูกค้าในจุดเกิดเหตุนะครับจะได้ไม่อยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายอ้างว้างนะครับแล้วผมเชื่อว่าบริการตัวนี้ในประเทศไทยยังไม่มีเลยส่วนใหญ่ก็รับประกันกันไม่กี่เดือนอันนี้เราจัดเต็มทั้งค่าแรงทั้งอะไร1ปีเต็มในกรณีลูกค้าไม่ขอส่วนลดเพิ่มนะครับไงสนใจออกรถของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น X-Max Forza เนี่ยตอนนี้เรามีโปรนะครับนี่แถมโช้คหรือท่อนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็แถมประกันตัวนี้ไปให้ด้วยและรถทุกรุ่นที่จอดในนี้ ก็แถมประกันตัวนี้ไปให้เขาเรียกเกือบทุกรุ่นแล้วกันนะครับผมเกือบทุกรุ่นเลยยกเว้นแต่ว่าประกันตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นเขาจะไม่รับรถอายุเกิน10 ปีนะครับหรือไม่เกิน 50,000 กิโลนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีรถตัวนี้ที่เราขายให้ลูกค้าเราจะมีประกันพิเศษของเราไปให้อย่างน้อยให้ลูกค้าได้สบายใจกับบริการของเรานะครับยังไงวันนี้ฝาก B.O.Y BIGBIKE นะครับมีประกันมีการบริการพิเศษไปให้ทุกท่านนะครับจะได้สบายใจในการออกรถนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ